ช่องชั <Imagine. S 2> so hmm. ้น <rubbing fire ball> ี T V C Thai c h a n n e s อากาศฐานนาวเลียน M S S C เกรนโบทแบนความถี่เอสอเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ h o n o s t i o n h o r i สวัสดีครับชาโมบายสังคมครับใครนะฮะที่มองหาโทรศัพท์มือถือที่ราคาย่อมเยาวนะฮะแต่ว่าฟีเจอร์เนี่ยแน่นนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันดีเยี่ยมก็ต้องชมรายการของเราเลยครับแล้วตอนนี้นะครับเราไปกันที่เจม,มาร์กันเลยดีกว่าใช้เขียนจดหมายแล้วก็ใช้อีเมลไม่ไมีโทรศัพท์ใช้คิดไม่ออกอะ นกพิาราบ้งคะสื่อสารทางจิตไหม <laughs> น่าจะไปหาด้วยตัวเอง <laughs> <laughs> มือถือดิซ่าสุดตาที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับไอโอ้โหคือเจ้าตัวนี้เลยครับเจโฟอนอัลฟา 3G S404 ครับ ชบเฉียวนะฮะแล้วก็เขาบอกว่ากระทัดรัดมือมากๆครับแต่ว่าก่อนอื่นที่ไปเจาะเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะฮะเดี๋ยวดูก่อนครับว่าในกล่องเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างน,นะครับเหมือนเคยนะครับมีแมนนวลนะฮะให้อ่านได้นะครับมาเป็นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษครับนี่แล้วก็เป็นตัวโอ้เข้าให้เป็นฟิล์มหน้าจอมาด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆ แถมมาให้ในตัวกล่องเลยนะครับนี่ครับมีอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็สายชาร์จครับรวมถึงมีฝาหลังให้เปลี่ยนด้วยอ๋ออันนี้เป็นเคสของเขาเหมือนกันนะครับนี่เป็นเคสที่สามารถเปิดปิดฝาได้นะครับถ้าเราอยากได้ฝากันหน้าจอนะฮะและแน่นอนครับที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะหูฟังครับนี่รวมถึง เป็นใบประกันนะฮะจากเจมาด้วยเองครับโอ้โหครบครันนะฮะตามแบบฉบับที่ควรจะมีอยู่ในกล่องโทรศัพท์มือถือครับอ่ะเรามาดูตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะฮะนี่อย่างที่บอกไปครับเจฟอนอัลฟาสาม4นี้นะครับกระทัดรัดมากๆนะฮะส่วนราคานะฮะโอ้โหย่อมเยาวครับหลักพันเท่านั้นนะฮะแต่ว่าฟังก์ชันนี่บอกได้เลยว่าครบครันนะฮะฟีเจอร์แน่นเอียดครับ นี่นะฮะมีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับกล้องหน้าครับอยู่ที่2ล้านพิกเซลครับส่วนกล้องหลังนะฮะอยู่ที่5ล้านพิกเซลครับพร้อมกับแฟลชด้วยนะครับหน้าจอขนาด4นิ้วนะครับแล้วก็เครื่องนี้เนี่ยสามารถใส่ซิมได้2ซิมด้วยกันครับโอ้โหดูโซิมเลยนะครับใครที่ชอบสีขาวเนี่ยก็มีสีขาวให้เลือกนะฮะรวมถึงสีดําด้วยมาถึง2สีด้วยกันครับอืมแล้วก็ใช้ระบบปฏิบัติการ Android 4.2ี่นะครับนี่ตัวเครื่องเนี่ยก็มาพร้อมกับ หน่วยความจำนะฮะถึง4กิกครับผม4กิกะไบต์นะฮะแต่ว่าใครที่อยากใส่เพิ่มเนี่ยที่รู้ว่าไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะถ้าชอบฟังเพลงชอบดูหนังโหลดเข้ามาในเครื่องหรือว่าชอบถ่ายรูปเยอะๆเนี่ยนะครับก็สามารถใส่เมมโมรีการ์ดเพิ่มเนี่ยนะสูงถึง32กิกะไบต์เลยครับขอย้ำเลยนะครับว่าค่ายอื่นในราคาเรนจ์นี้เนี่ยจะไม่ได้ฟังก์ชันและก็ฟีเจอร์ที่เยอะขนาดนี้แน่นอนครับนี่นะครับมาด้วยระบบประมวลผลนะฮะ Dual Core 1.2เลยครับ แล้วก็ฟัง์กชั่นอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะฮะด้านหลังนะฮะจะเห็นมีดีไซน์เรียบรูนะครับเพราะว่ามีรอยตะเข็บเย็บด้วยนะครับซึ่งก็สามารถฟังเพลงดูหนังฟัง MP3 นะครับรวมถึงวิทยุ FM ได้หมดเลยครับครบครันไหมล่ะรูปลักษณ์ภายนอกนะฮะก็เหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปครับมีปุ่มพาวเวอร์อยู่ทางด้านขวามือนะฮะถนัดกับเวลาเราจับตรงนี้มากเลยนะฮะสามารถใช้นิ้วโป้งกดได้นะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็สามารถกดปุุงวอลลุ่มมีวอลลุ่มทีนะครับขึ้นลงด้านหน้าครับก็จะมีปุ่ม Back นะครับปุ่ม Home รวมถึงปุ่มอ t h e เ s นะฮะที่สามารถเลือกได้ก็เหมือนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนทั่วไปเลยครับมาดูด้านบนกันบ้างดีกว่านะครับก็มีที่เสียบสายชาร์จนะฮะรวมถึงรูช่องเสียบปูฟังนั่นเองครับ3.5มามตรนะฮะมาตรฐานเลยครับนี่แล้วก็ด้านล่างนะฮะก็จะเป็นช่องที่รับ เสียงไมโครโฟนนั่นเองครับคบคันนะครับเรามาดูตัวกล้องดีกว่านะครับว่าจะชัดแจ๋วขนาดไหนพอเข้ามาที่หน้าโฮมเนี่ยนะฮะก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกครับว่าอยากเซิร์ช Google เป็นช็อตคัทนะฮะหรือว่าซ้ายมือเนี่ยอยากที่จะถ่ายรูปหรือว่าขวามือปลดล็อกธรรมดาลองไปดูที่ถ่ายรูปกันดีกว่านี่กล้องหลังนะครับ5ล้านพิกเซล ดูภาพที่ถ่ายออกมานะฮะผมค่อนข้างพอใจมากๆเลยนะครับนี่มีความละเอียดคมชัดใช้ได้เลยนะครับต้องขอย้ำอีกตกครั้งนะฮะสำหรับใครที่กำลังหาโทรศัพท์มือถือที่ราคาย่อมเยาเนี่ยนะครับแล้วก็ฟังชันฟีเจอร์แน่นๆนะคเนี่ยนะฮะโอ้โหผมเชื่อว่า เจฟ n นอัลฟา 3G S404 เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับเราดูจากพเจอร์ต่างๆของ p h o n e Alpha 3G S404 กันไปแล้วนะครับตอนนี้ไปหามิสเตอร์มบายกันเลยดีกว่านะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าคนทั่วไปเนี่ยพอเห็นเจ้าโทรศัพท์ตัวนี้แล้วเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรบ้างตามไปเลยครับ ชัดดีนะคะใช้ง่าย user friendly ค่ะป้องก็ชัดเหลือเป็นสมาร์ทโฟนที่นีในระดับนึ่งระบบสัมผัสก็เร็วดีครูปลักษณ์ก็สวยดีะรูกเล่นมันเยอะดีอะค่ะลักภายนอกดูดีอะคะ่ะ,คะจริงอคะจริงเหรอพี่ถูกมากถือว่าคุ้มค่านะคะผมว่าคุ้มนะ <c oughs> ขอย้ำนะครับว่า J Phone Alpha 3G S404 เครื่องนี้ราคาเบามากจริงๆ สนับสนุนชีวิต Enjoy โดยเจม r t ระทุกสัมผัสส่วนใหญ่ของคุณเกิดขึ้นที่มหน so เียคีสัมผัสที่เรียนรู้จากตัวคุณใน LG G2 หน้าจอใหญ่ขนาด5.25นิ้วชัดระดับ HD ขยายทุกความรู้สึกชัดเจนยิ่งขึ้น Samsung Galaxy Grand 2. 2ใหม่ AS 3 G 2 1 0 0กลับมาในช่วง Enjoy Smart e r Life นะฮะและในช่วงนี้ผมก็มีข่าวสารดีๆรวมถึงแอปดีๆมานำเสนอกันอีกเช่นเคยครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับผมเดินทางบ่อยครับก็เลยหาแอปดีๆมาดาวน์โหลดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวครับผมก็เจอแอปดีๆเต็มไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นแอปจองตั๋วเครื่องบินนะฮะแอปจองที่พักแล้วก็หลากหลายอย่างครบไปหมดเลยครับและแอปพลิเคชันที่ผมนำมาฝากในช่วง e n j o y Smart e r Life ก็คือแอปสำหรับคนชอบเที่ยวชอบเดินทางที่ควรจะมีติดเครื่องเอาไว้นะครับเริ่มจากแอปแรกเลยครับนั่นก็คือแอป A r รามีครับการใช้งานก็ตรงตามชื่อแอปเลยเลยครับแอปนี้เนี่ยจะบอกให้คุณรู้สถานที่กินเที่ยวช้อป โรงแรมโรงพยาบาลห้างครับและถ้าคุณไปไม่ถูกเนแอปนี้เขาก็ยังนําทางไปด้วยครับแอปต่อไปครับชื่อว่า a g o d a ครับจะเดินทางไปที่ไหนเนี่ยก็ต้องจองห้องพักกันก่อนนะครับแต่ถ้าจะหาห้องพักถูกและดีเนี่ยก็ต้องแอปนี้เลยครับเขารวบรวมเอาห้องพักโรงแรมจากทั่วโลกนะครับมาลดราคาบางช่วงเนี่ยลดถึง70%กันเลยทีเดียว ได้ที่พักแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูแอป,ปที่จะช่วยคุณเรื่องการเดินทางกันบ้างครับกับแอป,ปนี้เลยไทยฟลายครับเป็นแอป,ปที่ยอดอมากๆเลยครับแอป,ปนี้เนี่ยแอป,ปเดียวคุณก็สามารถค้นหาเที่ยวบินแล้วก็เปรียบเทียบราคาตั๋วเครื่องบินภายในประเทศจากทุกสายการบินได้ในเวลาเดียวกันครับไม่ต้องไปคอยนั่งเช็คที่ละเว็บนะว่าสายการบินไหนแพงกว่าสายการบินไหนถูกกว่าเสียเวลาเปล่าๆครับ ส่วนใครนะฮะที่ชอบเดินทางโดยใช้รถไฟเนี่ยก็ต้องแอปนี้เลยครับ Thai Railway ครับเป็นแอปตารางรถไฟนะฮะตรวจสอบเชี่ยวรถไฟของไทยใช้งานได้ง่ายมากๆแอปสุดท้ายคือ Trip It ครับสำหรับวางแผนการเดินทางในแต่ละทริปว่าจะไปที่ไหนทำอะไรครับเรียงจะช่วยเตือนในกำหนดเวลาต่างๆที่ได้วางแผนไว้เหมือนมีเลขาส่วนตัวตามไปทุกที่เลยครับ ใครในฮะที่ยังไม่ได้ดาวนโหลดก,ก็ลองโหลดก,กันมาใช้นะครับการทเทียบครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดการเดินทางตารางเวลาหรือสถานที่ดีๆยังไงละครับใครที่ชอบนะฮะก็ลองหาแอปพวกนี้มาโหลดดูได้ครับสมัยนี้นะฮะทุกคนก็ใช้สมาร์ทโฟนกันอยู่แล้วนะครับวันนี้ครับผมมีทิปดีดีนะฮะที่จะให้คุณได้ใช้สมาร์ทโฟนกันแบบสมาร์ทยิ่งขึ้นครับ เมนูแรกที่ผมขอแนะนําให้ศึกษาเป็นอันดับแรกนะฮะหลังจากที่ได้โทรศัพท์มานั่นก็คือวิธีการปิดเสียงหรือตั้งเป็นโหมดสั่นครับและศึกษาการตั้งเตือนอีเมลไลน์ a c e b o o k และบรรดาโซเชียลมีเดียต่างๆครับที่มีอยู่ในเครื่องให้เหมาะสมกับการใช้งานไม่ใช่ตั้งเตือนทุกแอปเตือนเมลทุก30วิเพราะนั่นนะฮะสร้างความรบกวนแก่บุคคลรอบข้างนะครับหรือถ้าโทรศัพท์ดังขึ้นมาในโรงหนังหรือตอนประชุมก็ไม่ดีแน่นอนครับหลายคนมีสมาร์ทโฟนราคาแพงครับแต่ใช้แค่โทรเข้าโทรออก ถ่ายรูปอัพ a c e b o o k เท่านั้นเพื่อให้คุ้มค่าควรศึกษาการใช้งานตัวเครื่องเพื่อให้ใช้ฟีเจอร์ที่มีอยู่ในเครื่องได้ครบครันครับทำความสะอาดตัวเครื่องบ้างนะครับเมื่อหยิบจับต่อทั้งวันย่อมเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะครับนอกจากจะทําความสะอาดตัวเครื่องภายนอกแล้วก็ยังต้องทําความสะอาดตัวเครื่องภายในด้วยครับที่ว่าภายในเครื่องเนี่ยนะฮะไม่ได้หมายถึงถอดออกมานะครับแต่หมายถึงว่าปิดแอปที่ไม่ได้ใช้ครับ หรือว่าจะลบไปบางแอปก็ได้นะครับเหลือแต่แอปจําเป็นจริงๆที่เราใช้จริงๆนะครับจะได้ไม่หนักเครื่องจนเกินไปครับสิ่งที่หลายคนละเลยนะครับคือการสำรองข้อมูลไว้ในคอมพิวเตอร์ครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสําคัญสาคัญต่างๆเช่นเบอร์โทรศัพท์เพื่อนเบอร์โทรศัพท์ครอบครัวนะฮะหรือว่ารหัสผ่านต่างๆครับผมแนะนําเลยนะฮะว่าให้สำรองข้อมูลหรือว่าแบ็กอัพไว้ในคอมพิวเตอร,ร์นะฮะอย่างน้อยเดือนละครั้งครับผม แต่สิ่งที่สําคัญที่สุดเลยนะฮะคือการงดใช้โทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นคุยโทรศัพท์นะฮะหรือว่าแชทระหว่างการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์นั่นเองครับเพราะว่านั่นนะฮะคือความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั่นเองครับสนับสนุนชีวิต Enjoy โดย Jmart

My Xperia z one Smartphone Jack Sony. 3G 2,100ใหม่ Nokia Lumia Smart Tablet หน้าจอใหญ่6นิ้ว Nokia คาม e รามันทั้งถ่ายแชร์ Share, และแท็กสถานที่ Microsoft Office ที่มากับเครื่องทำางานสะดวกได้ทุกที่ พบชีวิตสุดๆทั้งเรื่องบันเทิงและงานอย่างเต็มจอต้องโนเกียลูเมีย1520และ1320 7อัปเดตวันนี้นะครับผมมากับนี่เลยอ้าไม่ใช่นี่ต่างหากครับ MyPAL Jump Box Series ใครนะฮะที่ใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนหรือรุ่นไหนนะฮะก็ต้องจะเจอปัญหานี้แน่นอนครับกับการที่แบตหมดนะฮะใครที่เผลอเปิด 3G หรือว่าเล่นอินเทอร์เน็ตมากเกินไปต่อหนึ่งวันนะฮะโอ้โหแบตเตอรี่นะฮะก็จะเดรนแบบว่าโอ้โหยังไม่ครบหนึ่งวันเนี่ยก็หมดลงแล้วครับแต่ปัญหานี้นะฮะจะหมดไปแน่นอนถ้าคุณพบกับเจ้าตัวนี้เลย ความเจ๋งของเจ้าตัวนี้นะฮะคือนี่เลยครับอย่างแรกนะฮะ smell smell <laughs> ซึ่งแปลว่ากลิ่นนั่นเองครับ <laughs> นี่เห็น <laughs> <laughs> เจ้าตัวนี้นะฮะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์หรือว่าสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเนี่ยแต่ว่ามีกลิ่นหอมด้วยนะฮะซึ่งกลิ่นเนี่ยก็มีหลากหลายกลิ่นให้เราเลือกครับ <laughs> นี่นะฮะอย่างเจ้าตัวนี้เนี่ย ocean blue ครับแล้วก็มีกลิ่น lavender <laughs> <laughs> กลิ่น strawberry นะฮะกลิ่น blueberry <laughs> รวมถึงกลิ่นมะนาว lemon ด้วยครับโอ้โหนี่ถ้าได้ติดตัวไปทั้งวันเนี่ยนะฮะ รู้สึกดีทั้งวันเลยครับนอกจากสเมลแล้วเนี่ยก็ยังมีลุกนะฮะนี่หน้าตาของเขาเนี่ยก็หน้าตาน่ารักนะฮะและอย่างที่3นะฮะคือทัชนั่นเองครับเพราะว่าผิวสัมผัสของเขาเนะฮะเป็นซิลิคอนเจลนะฮะโอ้โหทำให้รู้สึกนุ่มมือมากๆครับแถมนะฮะตอนกลางคืนเนี่ยถ้าใครกลัวว่าจะคลำหาไม่เจอไม่เป็นไรเลยครับเพราะว่านี่เขาเรืองแสงด้วย เหตุผลที่เขาเรียกว่าจำ box series นะครับเพราะว่าเขามีมาหลากหลายซีรีส์หรือว่าหลากหลายขนาดความจุนั่นเองครับขนาดความจุแรกนะอยู่ที่5,200ม mm ิลลิแอมครับต่อมาด้วย7,800แ mm, มิลลิแอมและที่ขนาดใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยคืออยู่ที่1,400ม mm ิลลิแอมครับโอ้โหสามารถชาร์จแบตได้หลายรอบนะครับจนกว่าตัวนี้เนี่ยจะแบตหมดนั่นเองครับ ซึ่งขนาดความจุ5 2 0 0 m mm ป์นะฮะสามารถชาร์จได้2ถึง3ครั้งครึ่งครับและ7 8 0 0 m mm ป์นะฮะสามารถชาร์จได้3ถึง4ครั้งครึ่งครับและขนาดความจุที่ใหญ่ที่สุดนะฮะ1 4 0 0อ m mm ป์นะฮะสามารถชาร์จได้3ครั้งครึ่งจนถึง5ครั้งเลยครับซึ่งก็แล้วแต่ขนาดความจุนะฮะของแบตเตอรี่ในสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตของคุณนั่นเองครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จได้500ครั้งนะฮะโอ้โหทนทานมากๆเลยจริงๆครับนี่นะครับใครที่ ปุ่ม power มันอยู่ข้างๆนี้ครับสามารถกดได้แล้วก็ชาร์จเลยนะฮะส่วนตัว Output เนี่นะฮะมี2 o u เอาพุให้เลือกด้วยกันครับซึ่ง Output แรกนะฮะนี่เขียนว่า1แอมป์ครับและเอาพุ t หนึ่งนะฮะสำหรับพวกแท็บเล็ตนะครับก็เป็น2 1แอมป์ครับ1แอมป์เนี่ยก็จะใช้สำหรับพวกสมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือที่มีขนาดความจุที่เล็กกว่าหน่อยนะฮะแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเร่งรีบและอยากให้มันชาร์จเร็วขึ้นเนี่ยสามารถเสียบ ที่ชาร์จนะครับเข้าไปในของ2แอมแล้วก็ชาร์จกับสมาร์ทโฟนได้เช่นเดียวกันครับจะไม่ทําให้แบตเสื่อมนะอันนี้ขอคอนเฟิร์มครับส่วนใครนะฮะที่อยากได้ไฟฉายด้วยเขาก็แถมมาด้วยนะฮะในรุ่น7,800มิลลิแอมแล้วก็1 4 0 0มิลลิแอมครับนี่เดี๋ยวหยิบมาให้ดูเลยนะครับแค่กดปุ่ม power ครั้งนะครับไฟฉายก็จะออกมาแล้วเออเจ๋งเบลล่ากดปิดก็กดครั้งเดียวนะครับ สุดยอดจริงๆครับเรามาดูของอย่างอื่นที่อยู่ในกล่องกันบ้างดีกว่านะครับเขาก็มีชาร์จเจอร์มาด้วยนะฮะสำหรับใครที่ใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยจนแบตหมดนะฮะอ้ออย่างนึงที่ลืมบอกนะครับถ้าเราอยากเช็คแบตเตอรี่ของเจ้าตัวนี้นะฮะแค่กดปุ่มด้านข้างนี้นะครับแล้วมันก็จะมีไฟขึ้นมานครับซึ่งถ้าเต็ม100%เนี่ยก็จะมีไฟขึ้นมา4ดวงนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นมา1ดวงก็แปลว่ามีต่ํากว่า25%ครับ1ดวงเท่ากับ25%นั่นเองครับซึ่งถ้าใครนะฮะใช้หมดแล้วไม่ต้องห่วงครับเขามีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับนี่เป็นสายไมโคร USB นะครับสามารถเสียบเข้ากับตัวนี้นะครับนี่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับเสียบกับตัวอะแดปเตอร์เพื่อที่จะเสียบเข้ากับรูปลักนะครับแค่นี้ก็สามารถชาร์จได้แล้วครับ ส่วนใครนะฮะที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับที่ตัวที่ชาร์จเนี่ยเป็นหัวไ i โคร USB แบบนี้เนี่ยสามารถใช้สายเดียวกันนะฮะแค่สลับหัวนี้เองครับเอาเจ้าหัวนี้นะฮะใส่เข้าไปในตัวที่ชาร์จแบตตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้เนี่ยเสียบเข้าไปในสมาร์ทโฟนแค่นี้เองครับและไม่ต้องห่วงนะสำหรับใครที่ใช้ p p o o n ครับนี่เขาก็มีที่ชาร์จมาให้ด้วยนะครับ นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับแต่ถ้าใครนะฮะที่ใช้ iPhone 5หรือว่า iPhone 5S นะฮะที่เป็นหัวแบบ Thunderbolt นะฮะก็สามารถใช้ตัวสายชาร์จที่ทาง Apple เขให้มาเนี่ยสามารถเสียบเข้ากับตัวนี้แล้วก็ชาร์จได้ปกติเลยครับพูดถึงการรับประกันนะค j m b o x Series นะฮะก็มีประกันให้1ปีเต็มเลยครับถ้าเกิดปัญหาใดๆนะฮะสามารถเปลี่ยนได้ฟรีเลยนะครับถ้าไม่ได้เกิดจากการตกหล่นหรือใดๆทั้สิ้นครับรับประกันให้1ปีเต็มเลย ไม้พาวจัมบ็อกซ์ซีรีส์นะมีขนาดที่กระทัดรัดนะครับพกพาได้ง่ายหน้าตาก็น่ารักนะฮะแล้วก็โอ้โหน้ำหนักเบานิดเดียวเลยครับแค่พกไว้ในกระเป๋านะครับผมว่าช่วยได้เยอะเลยครับแล้ววันนี้นะฮะก็หมดเวลาลงแล้วครับครั้งหน้านะฮะผมมีอะไรมาอัปเดตก็ต้องคอยติดตามกันดูแล้วกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ เท่เหนือต้องไหนครับครั้งหน้าผมมีอตอนนี้เราไปที่เจมาร์กเลยดีกว่าครับ